สบายดีทุกคน มื้อนี้จ่ามงสิมาบอกท่านผู้ชมว่ามื้อนี้จ่ามงสิเมือบ้านเนาะ เมือหลัก 20 เนาะ เพราะว่าจ่ามงດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້เมือเด้ นี่สิพาท่านผู้ชมเมือหลิ้นบ้านก่อน เมือยามบ้านก่อนเด้อ ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້เมือเนาะ ตอนนี้ค่ารดก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ ດົນແລ້ວเด้ จักว่าเท่าใด ตอนนี้จ่ามงมีเงินส่ำนี้เนาะ บ่แม่นอวดเด้อนี่นะ เงินเนาะ ว่าสิมันสิเป็นจักเศษเท่าใดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 450,000 เนาะ ว่าสิฮอดบ้านหรือบ่ บ่แม่นอวดเงินเด้อ ว่าเงิน 450,000 ว่าสิฮอดบ้านหรือบ่เนาะ พี่น้องเนาะ ว่าราคารถมันส่ำใดนะตอนนี้ ว่าจ่ามงมาอยู่นี่ດົນແລ້ວเนาะ อยู่ที่เมืองสองคอนเนาะ แขวงสะหวันนะเขต บ้านละหาน้ำตอนนี้เนาะ เฮาสิออกรถแต่เช้าเลย ไปเอาเครื่องก่อน นี่เนาะ นี่คือกระเป๋าเครื่อง ไป ออกเดินทางกันมื้อนี้ แต่เช้าเลยเนาะ นี่สิบ่ทันรถ ไปพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ออกทางแล้วเด้อ เมือบ้านก่อนเนาะ เล่เมือส่งนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังขับรถออก ไปส่งอยู่คิวรถเนาะพี่น้องเนาะ กำลังออกแต่เช้า 6 โมงเช้า ออกไปลัดรถอยู่ที่ปากซ่องพู้นแหละ หากเริ่มออกจากบ้านละหาน้ำ บ้านละหาน้ำฮอดแล้ว เป็นรถโดยสารนั่นแหละ รดเมล์บ่เห็นเนาะ ปากซ่องสะหวันจักโมง ตอนนี้ก็รถน้อยเนาะ อาจสิออกตอนนี้บ่จักนี่ จะขี่รถชุดนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ค่ารดเมล์มันบ่มา รถตัวนี้เอา เก็บเงิน เก็บเงินเนาะพี่น้องเอ้ย จักพันล่ะ เท่าใด ຄ່າເຄື່ອງອີກ 20,000 ຄ່າເຄື່ອງเด้อ 20,000 ฮอดคิวรถสายใต้แล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> สิกลับเมือเวียงจันทน์ สะหวันนะเขด จะขึ้นรถคันนี้เนาะ คันนี้ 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 ตอนนี้เฮาได้ฮอดรถแล้วพี่น้อง จะขึ้นรถคันนี้เนาะ ขี่รถนครหลวงเวียงจันทน์ เมือเวียงจันทน์พุ้นเลยเนาะ ไปลงทางแบ่งหลัก 20 ตอนนี้เฮาก็ได้นั่งอยู่รถแล้วพี่น้อง นี่คือปีรถ นี่เนาะ ปีรถเนาะ ทางแบ่งเห็นบ่ 100,000 กีบ ตอนนี้กำลังออกเดินทางจากคิวเนาะ คิวมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย บ่เห็นไดโนเสาร์ซ้ำ <laughs> ถ่ายบ่ทัน ทางเข้าเซโน เซโน สะหวัน สะหวันเซโน นี่ ผู้สาวมาขายปิ้งไก่เลย
ไป
บ่อยากกิน
มาซื้อเลยกว่า ซื้อซอยในไข่ปิ้งชิ้นแห้ง
พี่น้องเอ้ย 5,000 5,000 ได้ข้าวก่ำถุงหนึ่ง นี่เนาะ ขอบใจ ข้าวก่ำแซ่บๆ เพิ่นว่าเด้อ อยู่เซโน เซโน นี่พี่น้องเอ้ย ข้าวก่ำ นี่ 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 กินแล้วมันก็แซ่บบ่เนาะ ซื้อนำผู้สาวเซโน มันก็ได้ โอ้ หิวข้าว มื้อเช้านี่บ่ได้กินข้าวแต่เช้าออกมา ซื้อข้าวก่ำนี่แหละกิน กินไปตามทางนี่แหละ ถุงละ 5,000 กีบเนาะ แค่ก็ยากๆ บ่ได้กินซะบ่ ส่งคืนซะบ่นี่ แกะบ่ได้ ส่งคืนได้นี่ นี่ยังมะพร้าว นี่มะพร้าว นี่มะพร้าว นี่คือข้าวก่ำ โอ้ย กินตามรถเลยพี่น้องเอ้ย ซีมก่อน แซ่บบ่ แข็ง แซ่บหลายเนาะ มาเซโนก็อย่าลืมแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย ยังถ้าคนนี่ สิฮอดเฮือนอยู่บ่มื้อนี้นะ <laughs> สิแวะบ้านพักคือว่าอยู่เด้นี่
ฮอดอยู่ดอก คันได้นั่งรถนะ
เออ พี่อ้ายเพิ่นสิเมือเชียงไฟก็ยังบ่ได้ฮอดปานนี้ ມາແລ້ວ ມາຂາຍແລ້ວເດ້.
ຂ້າວໄຂ່ຊີ້ນນ້ຳ.
ຂາຍຊີ້ນກັນ.
ມາຂາຍ ມາຂາຍນີ້.
ຜູ້ສາວ
ຊອຍ
ຜູ້ສາວມາຂາຍ.
ສາວເກົ່າເດ້.
ສາວເກົ່າ.
ສາວເກົ່າເດ້.
ຜູ້ສາວເພິ່ນ
ຄິດວ່າຜູ້ສາວເກົ່າວ່າຊັ້ນ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ສາວເກົ່າ.
ມັນຄືສຽງໄຟແລ້ວນີ້ ນີ້ຮອດຂົວສຽງໄຟນີ້ເນາະ ຂ້າງຫຼັງນີ້ແຫຼະເນາະ ຮອດຂົວສຽງໄຟແລ້ວ. ທ່າແຂກ 4 ຊົ່ວໂມງ ປ້າ 4 ຊົ່ວໂມງຮອດທ່າແຂກ ນີ້ລົດຂະໜອນ ຮອດທາງແບ່ງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງແບ່ງ ທາງແບ່ງຮອດແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຮອດທາງແບ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕີມພະລັງກັນຈັກໜ້ອຍ ຈະເຂົ້າບ້ານ. ເມື່ອຍຂີ່ລົດມືດມື ໂອ້ ເຫັນລົດກັນຍັງຮາກເລີຍ. ເຕີມພະລັງຈັກໜ້ອຍ ຂຶ້ນຂີ່ລົດ ຊິຕໍ່ລົດຄັນນີ້ອີກນີ້ ຫຼັກ 20 ປາກຊັນນີ້ເນາະ ເຮົາຊິເຂົ້າຫຼັກ 20 ເລີຍ. ອໍ ກຳລັງເຂົ້າໄປຫຼັກ 20 ຄ່ຳ. ໂອ້ ຍາວເປັນຍາວລົດເລີຍເນາະ. ລົດໃຫຍ່ເນາະ ຮອດທາງແວ່ບ້ານນາຫີນ 9 ໂມງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດຄິວລົດຫຼັກ 20 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 9 ໂມງພໍດີເລີຍ. ປ້າ ນີ້ມີຄົນມາລະ ຍັງເຫຼືອເງິນເທົ່ານີ້ ເງິນ 450,000 ນະພີ່ນ້ອງ.